Camberwell Market นะคะ ใครที่อยู่เมลเบิร์นไม่สมควรพลาดนะคะ บอกว่าร้านนี้นะ เป็นร้านของคนเอเชียนะ แต่ว่าแพงมาก โอ้คนเยอะมากแก เยอะสุดๆไปเลยนะ ให้แบบ หกคะแนนมั้ง แล้วหลวมมากๆนะคะ ไม่ผ่านนะคะ ผ่านกับชุดนี้ไม่ได้เลย ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ หมายจะพาทุกคนไป Camberwell Market นะคะ เป็นแบบตลาดมือสองเอ่อเมลเบิร์นนะคะ ที่แบบว่าใครที่อยู่เมลเบิร์นไม่สมควรพลาดนะคะ หรือว่าใครที่เป็นแบบว่าอ่าชอบของมือสองนะคะ คือตลาดนี้รวมของทุกอย่างไว้ในนั้นแล้วนะคะ คือใหม่อ่ะชอบมากนะคะทุกคน แล้ววันนี้นะคะอ่าเราจะมีงบแค่ ห้าสิบ ดอลลาร์นะคะ คืออยากจะบอกว่าตอนนี้เป็นเวลา เกือบเก้าโมงครึ่งแล้วนะ ปกติตลาดอะเราสมควรไปเช้าๆนะ ถ้าเราอยากได้ของเยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ฉันตื่นไม่ได้นะคะ ทุกคน เพราะว่าดูมิสแกรนด์เมื่อคืนนอนตีสามแล้วมั้ง อืม ตอนนี้ก็อยู่บน Uber นะคะ คือขับรถไม่ได้อยู่ เพราะว่าแซมนั่งเหนื่อยมากนะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็ออกมาจาก Uber แล้ว จะต้องเดินไป เอ่อ เอาเงินออกนะคะ ต้องกดต้องแบบต้องมี cash อะเออ เดี๋ยวต้องไปธนาคารแล้วก็ เอ่อ ไปกดเงินสด ทุกคน เดินมาหนึ่งฝั่งแล้วยังไม่ได้อะไรเลยนะคะ บอกว่าร้านนี้นะ เป็นร้านของคนเอเชียนะ แต่ว่าแพงมาก แต่ว่าแบรนด์ดีๆทั้งนั้น ทุกคนคะ ตอนนี้ก็ได้สองอย่างแล้วนะ แต่ว่าคือไม่ได้ถ่ายไว้ตอนที่ซื้อของนะคะ เพราะว่ายุ่งกับการซื้อของ คือบอกว่าคนเยอะมากแก เยอะสุดๆไปเลยนะ ช็อปเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังรอ Uber กันอยู่ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปรีวิวนะ ว่าได้อะไรบ้างนะคะ โอเคมาดูของที่ได้กันนะคะ ว่าได้อะไรบ้าง แรกชิ้นแรกเลยนะคะ นี่ เป็นชุดใส่สบายนะคะ เออมันเป็นเซตแบบนี้อ่ะทุกคนพอบูฮูนะคะ ได้มาแค่สิบดอลลาร์นะคะ หรือว่าประมาณสองร้อยสามสิบบาทนะคะ ถือว่าถูกมากนะ เดี๋ยวหมายจะลองใส่ให้ดูนะเป็นชุดหมายต้องเอาเสื้อสีดำมาใส่ด้านในนะ ดูโป๊ะไป นี่ได้อยู่นะ ตัวนี้คือชอบเลย แต่มีตำหนินิดนึงนะ เพิ่งเห็น โอ้ แต่ก็ไม่ได้แบบอะไรมาก ตัวนี้โอเคเลยใส่สบายเลยได้เป็นเซตมาอีกนะคะ ชุดน้องนี่ อืม แต่คือที่ซื้อมาคือมันลองไม่ได้นะ ทุกคนอย่างที่คนเห็นก็คือในตลาดมันแบบยุ่งมากนะ แล้วก็มันไม่สามารถจะลองได้นะ ก็ ก็ลดก็ถามแบบ เอ่อลดราคาเอา แต่ว่าก็ guess guess เอาว่าตัวเองจะใส่ได้ไหมนะคะ ใส่ไม่ได้ก็เออเอาไปบริจาคหรือให้คนอื่นเอา อันนี้นะคะเป็นของ Morning Mist นะคะ นี่ น่ารักนะ ถือว่าชอบอยู่นะเนี่ย แต่นะ แต่ว่าไม่รู้จะใส่ได้ไหม อันนี้กลัวมากชุดเนี้ย เพราะมันดูแบบ มันไซส์แปดนะคะ แต่ว่ามันเล็กอะ ชุดนี้มันแปลกๆนะ อืม ได้ไหม ไม่รู้เหมือนกัน ให้แบบ หกคะแนนมั้ง กางเกงใหม่ไม่ได้ถ่ายกางเกงนะคะ แต่ว่าคือมันยกกล้องลงไปยากมาก แต่ว่ากางเกงมันจะออกสไตล์แบบลอยลอยนิดนึงนะเออก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เอาจริงๆค่ะ นี่มันเป็นชุดแบบเป็นเซตอะเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรชอบจะหาของเซตตลอดเลยนะ อันนี้ไซส์แปดนะ ไม่รู้ว่าจะใหญ่ไปหรือเปล่า คือหมายใส่ไซส์หกแล้วก็ไซส์แปดแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะโอเคหรือเปล่า มันจะเป็นเซตแบบว่าเนี่ยเนี่ย มาถึงน้องเดรสกันบ้างนะคะ นี่หมายได้เดรสมาหนึ่งมันเป็นเดรสธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวลองให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะ ทุกคนคะชุดนี้ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้เลย อะไรก็ไม่รู้ยาวมาก แล้วหลวมมากๆนะคะ ไม่ผ่านนะคะ ขออนุญาตโปรนิดนึงนะ ไม่ผ่านค่ะชุดนี้ไม่ได้เลย แล้วมาถึงตัวสุดท้ายกันค่ะ นี่ค่ะ เป็นเดรสแบบนี้ค่ะทุกคน ของ Glass On นะคะ น่ารักอันนี้ชอบมาก นี่ นะไหมเป็นคนชอบของถูกมากนะคะทุกคนเพราะว่าเราชอบใส่แบบครั้งสองครั้งเราก็ไม่ได้แบบใส่แล้วอะเออ ถ้าไม่ชอบจริงๆนะไม่ค่อยใส่เสื้อผ้าผ้าซ้ำเพราะว่า เราซื้อของถูกไงเออ อันนี้นะคะได้มาสิบดอลลาร์นะคะ ถูกมากสองสองร้อยเอ่อ สองร้อยสามสิบ มาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะคะนี่ตอนนี้ใหม่ชอบที่สุดแล้วนะทุกคนอาจจะถ่ายด้านล่างไม่ได้แต่ว่า ตัวนี้น่ารักมากชอบที่สุดแล้วนะ อืม แค่สิบดอลลาร์เองอะ ใส่ไปนิดนึงได้อะไรได้นะคะโอเคค่ะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะใหม่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะคือเหนื่อยมากๆนะคะคือตอนนั่ง Uber กลับบ้านนี่คือฉันจะอ้วกแบบว่า Uber แบบขับรถไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะเดี๋ยวจะไปพักผ่อนแล้วนะทุกคนก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามวิดีโอของใหม่นะคะ ถ้าใครอยากให้ใหม่ไปทำอะไรก็บอกมานะคะแล้วก็คลิปหน้าใหม่จะทำอะไรอีกก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย